อืมเดี๋ยวให้ดูน่าเอ้ยเขาสร้างสร้งเข้ามาทําบ้านกันเมื่อเช้าไปซื้อจานในโรงพยาบาลน่ากินมากจุกๆไก่เต็มๆเลย แม่ต้องใช้ถึงสิ้นเดือนนะใช้ถึงสิ้นเดือนนะเดือนหน้าเนี่ยถึงจะให้สี่พันนะสี่พันใช่แต่แม่ต้องใช้ถึงสิ้นเดือนไม่เกี่ยวกับพันต่างหากนะเกี่ยวับเออเกี่ยวเกี่ยวเพราะว่าเออเพราะว่าเดี๋ยวพอนี้เงินนี้หมดแล้วพี่ต้องเป็นคนจะเอาเงินที่จ่ายนะนม่ กี่ยวแม่เกี่ยวกับพันเกี่ยวเพราะว่าเดี๋ยวพอเงินแม่หมดหนุ่ยต้องเป็นคนจ่ายแม่เดือนละสี่พันโดยใช้เงินหนุ่ยคนเดียวเพราะว่าอันนี้เงินแม่หมดเนี่ยเงินแม่ใช้ได้แค่สิบเดือนนะสี่หมื่นเนี่ยแม่ใช้ได้แค่สิบเดือนพอหลังจากนั้นอ่ะเดี๋ยวแม่จะมีเงินก้อนอีกก้อนหนึ่งแม่ก็จะได้สี่พันเหมือนเดิมแต่พอเงินแม่หมดปุ๊บหนุ่ยเป็นคนจ่ายเองไม่เะได้ทีล้ใช่ หนูจะเป็นคนจ่ายเองไะถ้าเงินแม่หมดไม่ถึงว่าพันนั้นไม่ได้นะได้สี่พันนี้ใช่ก็เพราะว่าเพราะว่าหลังจากนั้นที่ต้องเป็นคนจ่ายคนเดียวไงหมอนไม่มีใครช่วยหนูจ่ายนะหนูจ่ายคนเดียวหลังจากที่เงินแม่หมดแล้วเข้าใจไอ้ไอ้พันนี้หนูจะเอาเก็บไว้จ่ายให้แม่ตอนที่เงินแม่หมดแล้วแต่หนูจะเพิ่มให้แม่เป็นสี่พันทุกเดือนมันเข้าใจใช่ไหมเข้าใจเออ เพราะว่าหนุ่ยหนุ่ยจะไม่ได้เอาจากน้องนะอันนี้เอาส่วนสี่หมื่นก่อนเอาเอาส่วนที่แม่ได้มาก่อนสี่หมื่นก่อนจ่ายให้แม่สิบเดือนแล้วส่วนที่สองก็สี่พันสี่พันจนกว่าเงินแม่จะหมดพอเงินแม่หมดแล้วไม่มีใครจ่ายแม่ไม่แม่จะไม่มีเงินแล้วนะเงินแม่หมดแล้วหนุ่ยจะเป็นคนจ่ายต่อเองสี่พันอ่ะหนุ่ยเป็นคนจ่ายต่อหมายถึงเเงินแม่หมดเงินแม่หมดเมื่อไหร่นั่นแหละหนุ่ยจะจ่ายเอง เขาไม่มีใครจ่ายให้แม่อยู่แล้วแหละแล้วอันนี้ <c oughs> แม่รับซับอ,อันนี้อันนี้นนแม่รับซับจะ้จะอย่าไปใช้ฟุ่มเฟยนะไม่งั้นเงินไม่พอนะสี่พันอ่ะค่อยคอยแบ่งไปใช้แม่แม่ไม่ต้องดึงแม่ไม่ต้องทบไปหมดก็ได้แม่ นาะอ่าเอาเก็บไว้แม่แม่จะใช้อินดูมาอีกแล้วเวลคัมทูไทยแลนด์แม่จะแม่จะใช้เท่าไหร่แม่ก็ไป่พื่อนไปนะอาร์เจนติน่ารักคุณแม่ไม่ต้องแม่ไม่ต้องเอาไปหมดเลยแม่ไม่ต้องเอาไปหมดเวลคัมทูไทยแลนด์ดูวีลคัมทูไทยแดน i ีดูโกโกบอยตึงไปแค่โกบอยอะไรเงี้ยนะออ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 อยออออออเอออออ่ออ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 อ my อออ ฝรั่งเหรอแม่แม่แม่มี F4 เป็นฝรั่งเดี๋ยวยังง่ายเขาบอกว่าแม่น่ารักใส่หมวกใส่หมวกกันน้ำเท่อะต้นเท่อะเป็นใส่หมวกเหมือนเคยดูแม่ใช้เงินด้วยนะเคยดูเงินทงเงินอนแม่เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเงินแม่หมดพี่จะเป็นคนจ่ายเองซัพพอร์ตพี่จะซัพพอร์ตต่อจากพ่อนะ อันนี้ให้แม่ใช้เงินพ่อที่ก่อนนะแล้วเดี๋ยวพอแปดน้อยเข้าบัญชีมามเดี๋ยวหนูกดนะเดี๋ยวเอามาให้นะเดี๋ยวเอามาให้แม่แปดร้อยอายุอจาจะแม่ก็จะได้แปดร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวเราออกแล้วกดมาให้นะ เออของมอนของมอนเขาจะเอาเงินสดหรือจะเอาโอนโอนนะมอนจะช่วยดูแลดูแลแม่เหมือนเดิมดูแลเวลาไปกินข้าวกินแา่เวลาไปซื้อของอะไรเงี้ยมอนก็มาดูแลแม่เหมือนเดิม หมดเช้าเลยคุยกับคคุยกับอีดูจากประเทศอ์ยันตินาจากประเทศอ์ยจนตินาตกภาษาอังกฤษด้วยนะเอแต่เขาก็าเขาก็พิมพ์มาแบบํำแปลไทยอะคําคำ หห้าสบโอนนักใหญ่แค่ไกกให่นะโอ้เววคัามทือไทยแลนด์คิสเตอร์ซิสเตอร์ซิสเตอร์น่งยิ้มอยู่แม่กินข้าวอิ่มแล้วจ้า นี่อยู่่างนี้ไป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 นี่สวัสดีค่ะ hello เดี๋ยวพาไปดูบ้านนะวันนี้เริ่มเริ่มสร้างบ้านอืม ตอนนี้กำลังสร้างบ้านใหม่นะคะสร้างบ้านใหม่อยู่ในแตอ่อยู่ในที่ของพี่สาวคอนโซนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะไปดูบ้านใหม่นะไปดูบ้านใหม่กันนะคะตอนนี้ก็กาลังขึ้นโครงหลังคาจ้านี่ <c oughs> อันนี้บ้านแม่บ้านแม่อยู่นี่นี่ใช่ไหมเ,เดี๋ยวจะไปดู บ้านที่เราจะสร้างอยู่ตรงนู้นโบ้านที่จะสร้างอยู่ตรงนู้นจะมีบ้านอยู่แล้วทุกที่อยู่กับแม่ตอนนี้กำลังคงขึ้นโครงค้างอยู่ขึ้นขึ้นโครงหลังคากำลังใส่หลังคา อันนี้เป็นโรงเพ่ะชําของพี่สาวอันนี้เป็นโรงพ่ะชําของพี่เอ้เป็นปลูกปลูกพี่สาวปลูกปลูกผักขายปลูกผักขายขายที่ผักขึ้นช่ายด้วยขายผักหลายอย่าง ร้อนอันนี้เป็นบ้านที่สาวนะคะแต่ว่าบ้านที่เราสร้างก็คืออย่งนี้เนีเนะเลางขึ้นโค้งเลยนะคะ